สวัสดีค่ะพบกับทนายกุ้งนะคะช่วงบ่ายวันนี้นะคะบ่ายโมงตรงเลยนะคะวันนี้วันที่30เมษายน30เมษายนนี่วันสิ้นเดือนพอดีเลยนะวันนี้เงินเดือนออกนะหลายๆคนก็รอกันอยู่นะคะว่าเอ๊ะเงินเดือนออกแล้วเอาไปทำอะไรดีแหมรับรองไม่ต้องห่วงค่ะมีภาระหน้าที่มี เรื่องต้องใช้เยอะแยะมากมายเลยนะคะวันนี้ก็วันสิ้นเดือนแล้วแหละนะคะก็ อยากจะอวยพรให้กับทุกท่านนะทุกท่านแบบว่ามีความสุข happy กับวันสิ้นเดือนแบบนี้นะคะวันนี้จะพูดเรื่องอะไรนะเราขึ้นหัวข้อไว้ว่าจะมาเล่า ก็เรียกว่าเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการลงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะว่าเป็นอะไรบ้างคดีอะไรบ้างที่ลงพื้นที่ที่เกิดเหตุกันนะคะอันนี้มีคนเข้ามาแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวดูนิดนึงว่าแชร์หรือยังนะคะฝากแชร์ด้วยนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ นะคะฝากด้วยนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะดูนิดนึงนะคะมีใครมาเอ่ยนะคะ ไปต้อนรับนิดนึงใครมาดูนี่คะ นะคะวันนี้เราจะพูดถึงมาเล่าประสบการณ์การลงพื้นที่นะคะเรามาดูกันว่าเราลงพื้นที่เนี่ยลงพื้นที่เนื่องจากคดีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
แชร์เข้าโปรไฟล์ไม่เป็น
สักครู่นะคะเดี๋
แชร์เข้าหนังสือแล้วนะแต่โปรไฟล์ไม่ได้แชร์
ยวนิดนึงนะคะเดี๋ยวดูนิดนึง
เอ้ยของลูกค้าไปจอดที่อื่น
ฝากด้วยนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์สักครู่ค่ะ โอเคนี่ค่ะแชร์ได้เลย แชร์เข้าไปเพจนักสืบแล้วใช่ไหมคะ ค่ะนะคะก็เข้ามากันละหลายหลายท่านแล้วนะคะเดี๋ยวดูคอมเมนต์กันนิดนึง สักครู่นะคะมี FC จากเดนมาร์กโอ้สวัสดีนะคะมาแล้วมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคนไหนคนสวยขอบคุณนะคะมาถึงก็ชมกันเลยขอบคุณนะคะเนี่ยขอบคุณที่มาชมกันแบบนี้ก็ดีนะชอบนะไม่ใช่ไม่ชอบชอบค่ะ นะคะอันนี้ก็เดี๋ยวรอคนเข้ามาเราจะได้พูดพร้อมๆกันเลยนะคะ เสียงเบาเหรอคะเสียงเบาเสียงเบาดีดีนิดนึงเสียงเบานะคะ เช็คนิดนึงค่ะ เสียงเบาไปใช่ไหมเช็คจากโทรศัพท์ได้ นิดนึงนะคะขอเช็คนิดนึงเสียงเบา
เดี๋ยวรอคนเข้ามาเราจะได้พูด
เบาจริงๆค่ะ
พร้อมๆกันเลยนะคะ เสียงเบาเหรอคะเสียงเบา
เสียงเบา
เสียงเบาดีดีนิดนึงเสียงเบานะคะ
นี่ค่ะ
เช็คนิดนึงค่ะ
อ้าวเมาค่ะไม่หายไม่หายค่ะ
เสียงเบาไปใช่ไหมเช็คจากโทรศัพท์ได้
สักแป๊บหนึ่งนะ ไม่หายค่ะไม่หายอยู่ไหนเนี่ยอ๋อไม่อยู่นี่ค่ะ
เดี๋ยวรอคนเข้ามาเราจะได้เบาจริงๆค่ะ
แป๊บหนึ่งนะ ไม่หลุดค่ะไม่หลุดสักครู่ค่ะ อ่ะอยู่นี่ค่ะ เอา แป๊บหนึ่งนะ
ไม่หายไม่หาย
ดังหรือยังคะเนี่ยชัดหรือยัง
ไม่หายค่ะไม่หายอยู่ไหนเนี่ย อ๋อไม่อยู่นี่ค่ะ
อ่ะ ไม่อยู่ตรงนี้ โอเคมาแล้วค่ะนะคะโอเคได้ยินแล้วนะคะมาแล้วนะคะ มากันแล้วค่ะสวัสดีทักทายกันจากนอร์เวย์ก็มีสวีเดนก็มีทุกท่านเลยสวัสดีกันนะคะดูแล้วท่าทางวันนี้ฝนจะตกด้วยนะคะฝนฟ้าอากาศแบบนี้ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะมาเล่านิดนึงว่าการลงพื้นที่ที่เกิดเหตุก็คือดิฉันก็มีโอกาสไปลงพื้นที่หลายๆคดีเลยด้วยกันนะคะส่วนใหญ่เป็นคดีลักทรัพย์นะเล่าประสบการณ์นิดนึงแล้วกัน ถ้าปกติคดีลักทรัพย์เนี่ย ยังเบาอยู่อีกเหรอมาหนีบอย่างนี้เลยดีกว่า หนีบอย่างนี้เลยชัดเลยทีนี้ อาจจะเป็นพ่วงนะไม่เป็นไรนะเห็นชัดชัดนะอย่างนี้ชัดแน่ๆเลยสายไมค์ก็อาจจะพยงพยางนิดนึงนะไม่เป็นไรนะไม่ว่ากันเนาะอ่ะ ก็การจะลงพื้นที่เกิดเหตุไปทำอะไรนะส่วนใหญ่ก็เป็นคดีลักทรัพย์อะไรนะคะ คืออะไรคะ ค่ะนะคะก็ นะโอเคค่ะนะก็คือ เราจะเล่าพฤติการเรื่องแล้วกันว่าเราวันนี้เราไปดูพื้นที่เกิดเหตุอย่างไรนะคะคือหนึ่งที่เราไปส่วนใหญ่มาก็คือจะเป็นคดีอาญานะก็เป็นคดีลักทรัพย์นะเดี๋ยวเล่าประสบการณ์ให้ฟังละกันส่วนใหญ่เนี่ยเป็นที่ล่าสุดเนี่ยที่ไปดูที่ต่างจังหวัดนะส่วนใหญ่ที่เมื่อมีคนมาปรึกษาส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ต้องหานะมาปรึกษาเนี่ยแล้วผู้เสียหายเขาไปแจ้งความมาปุ๊บเนี่ยกล่าวหาว่าเราไปลักทรัพย์ในบ้านของเขาเนี่ยนะคะก็ต้องดูว่า อันดับแรกเลยเมื่อมีผู้ต้องหามาปรึกษาปุ๊บเนี่ยเราต้องมีการสอบปากคำสอบถามความเป็นมานะคะว่าทรัพย์อะไรที่มันหายไปหายได้อย่างไรนะคะแล้วก็ข้อกล่าวหาที่เขาแจ้งมาเนี่ยนะคะก็คือมีพฤติกรรมเป็นอย่างไรบ้างนะคะอันนี้เมื่อเราสอบเราข้อมูลเรียบร้อยแล้วแหละว่าเราได้ข้อเท็จจริงเบื้องต้นนะข้อเท็จจริงเบื้องต้นก่อนว่า มีการกล่าวหาว่าเราลักทรัพย์ไปเนี่ยเราทำยังไงต่อไปปุ๊บเราก็ต้องลงพื้นที่เกิดเหตุลงไปดูสถานที่ที่เกิดเหตุเพื่ออะไรล่ะเพื่อไปดูว่าที่เกิดเหตุนั้นเนี่ยมีพยานอะไรบ้างอย่างเช่นพยานบุคคลมีใครเห็นเหตุการณ์บ้างเรียกว่าประจักษ์พยานนะคะหรือมีกล้องวงจรปิดหรือเปล่าตรงนั้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุหรือว่าสถานที่เกิดเหตุเนี่ยที่เขากล่าวอ้างหรือผู้เสียหายกล่าวอ้างเนี่ยอ้างว่าของหายเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมีกล้องวงจรปิดหรือเปล่านะเราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าหนึ่งมีกล้องวงจรปิดไหมมีใครเห็นเหตุการณ์บ้างพยานบุคคลพยานแวดล้อมมีอะไรบ้างนั่นแหละนะคือเขาเรียกว่า สาเหตุที่เราต้องไม่ต้องลงพื้นที่นะคะเพื่อเราจะได้ไปเมื่อลงพื้นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะได้ เรียกว่าไปเห็นข้อมูลที่จริงๆหรือว่าไปดูที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยความเป็นไปได้มันใช่ไหมความเป็นไปได้ไหมที่มันจะเขาเรียกว่ามันของมันหายจริงหรือเปล่านะคะหรือว่าตรงนั้นเนี่ยมันแบบแล้วก็สถานที่ที่เกิดเหตุเนี่ย มีทรัพย์สินที่มีมูลค่าหายจริงหรือเปล่าใช่ไหมคะถ้ามี ดูสภาพแวดล้อมแล้วเดี๋ยวดูเลยว่าที่เขาไปกล่าวหาว่าเราลักทรัพย์เนี่ยแล้วบ้านหลังนี้มีทรัพย์จริงหรือเปล่านะคะทีนี้ปัญหาถามมาว่า แล้วของไปหายในบ้านเนี่ยแล้วเราเข้าไปในบ้านนั้นได้อย่างไรเข้าไปทำไมมีเหตุอะไรต้องเข้าไปในบ้านหลังนั้นใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะก็คือว่าสาเหตุก็คือว่าเราต้องสอบถามหาข้อมูลให้ลึกๆก่อนเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้รู้ว่าหนึ่งของหายจริงหรือเปล่ามีพยานหลักฐานอะไรบ้างสภา เรียกว่าพยานแวดล้อมมีอะไรบ้างนะคะหรือว่าพยานบุคคลมีใครบ้างแล้วก็พยาน เรียกว่ากล้องวงจรปิดมีบ้างไหมบ้านเราไม่บ้านเขาไม่มีตรงข้ามมีหรือเปล่าหรือวันนั้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุที่กล่าวอ้างว่าเวลาเกิดเหตุนั้นเนี่ยมีรถใครจอดตรงนั้นบ้างเพราะอะไรเพราะว่ารถส่วนใหญ่สมัยนี้เนี่ยมันจะมีกล้องหน้ารถใช่ไหมคะมันก็เป็นประโยชน์นะเราก็สามารถที่จะตามไปขอได้ว่า กล้องหน้ารถบ้านหลังนี้เนี่ยนะก็คือกล้องหน้ารถของคนเนี้ยบันทึกอะไรไปบ้างเราสามารถที่จะขอได้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราทราบแล้วว่าใครเห็นเหตุการณ์ว่าจะเป็นพยานแวดล้อมหรือพยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์หรือพยานที่เกี่ยวข้องเราก็ไปสอบถามพยานนะไปคุยกับพยานเลยว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย เห็นอะไรบ้างในวันนั้นนะคะแล้วก็พฤติกรรมกับผู้เสียหายกับผู้ต้องหาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราต้องไปสอบจากพยานอีกทีนึงเพื่อเป็นประโยชน์ในการที่เราจะช่วยเหลือผู้ต้องหาถ้าผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างว่า เขาไม่ได้ทำความผิดนะเขาไม่ได้ไปขโมยของเขาหรือไม่ได้ทำความผิดจริงๆเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่ให้การนะการให้การทุกครั้งเนี่ยมันก็จะเหมือนเดิมเพราะว่าข้อมูลหรือคำพูดที่ให้การไปนั้นไม่ได้มีการปรับปรุงหรือปรุงแต่งอะไรทั้งนั้นเนี่ย มันก็เลยเขาเรียกว่ามันก็จะเหมือนเดิมทุกครั้งที่ให้การไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่า เราขโมยเข้ามาจริงแต่เราไปให้การเทสสมมุติว่าเราแบบเอาของเข้ามาจริงแต่เรามาปรับปรุงแต่งโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะฉะนั้นคำพูดมันไม่เหมือนเดิมแล้วมันก็มีพิรุธแล้วนะคะทีนี้ หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย เรารู้แล้วว่าเคสเนี้ยดูแล้วลักษณะท่าทางว่า ลูกความคนนี้หรือว่าผู้ต้องหารายนี้ไม่ได้ทำความผิดจริงแน่ๆนะคะเราก็ต้องไปต่อไปก็ต้องมีหน้าที่อะไรถ้ายังไม่มีการให้การกับพนักงานสอบสวนหรือไปการพบพนักงานสอบสวนกรณีที่รับหมายเรียกมานะเราก็ต้องพาผู้ต้องหาไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อจะให้ปากคำนะคะทีนี้การให้ปากคำเนี่ยก็บอกว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่ทำเราไม่ได้ทำผิดจริงนะคะอันนี้เนี่ย เราก็จะให้การเรียกว่าให้การแบบ smooth ให้การแบบว่าเป็นธรรมชาติโดยที่ไม่มีการปรุงแต่งโดยที่ทนายก็ไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปสอนแหละเพราะทนายที่มีแค่ เป็นผู้ต้องหาเนี่ยเป็นผู้แทนไม่ได้อยู่แล้วนะคะเป็นผู้แทนไม่ได้เขาจะสอบผู้ต้องหาเราก็แค่ได้นั่งสังเกตการนั่งดูว่าอะไรที่มันสามารถที่แบบ อะไรที่สามารถเป็นประโยชน์กับจำเลยบ้างนะคะอันนั้นก็คือต้องดูเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องไปพบพนักงานสอบสวนแล้วก็ไปขอดูว่า ผู้ต้องหารายนี้เนี่ยโดนแจ้งข้อกล่าวหา เรื่องอะไรบ้างนะคะหรือว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ให้การไปแล้วก็สอบถามจากพนักงานสอบสวนว่าวันเวลาเกิดเหตุนั้นน่ะนะคะ วันเวลาที่เท่าไหร่วันไหนอย่างไรบ้างเพราะเราจะได้รู้ว่าถ้าวันเกิดเหตุนั้นน่ะ ที่เขากล่าวหาเราเนี่ย เราไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุถูกไหมคะเราไปอยู่ที่อื่นเราก็ได้ ทีนี้ถ้ากล่าวอ้างว่าวันเกิดเหตุเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเนี่ยเรายังไงเราก็ต้องไปเอาเรียกถิ่นที่อยู่ก็ต้องไปเอาพยานอีกชุดหนึ่งหรือว่าวันนั้นเราอยู่ที่ไหนอาจจะเป็นกล้องวงจรปิดหรือพยานบุคคลที่เราไปทำงานหรือบัตรตอกหรือเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานมาเป็นพยานให้ในวันนั้นก็ได้นะคะอันนั้นก็เลยฝากไว้ว่าเนี่ยแหละการลงพื้นที่หาพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะคะก็มีประโยชน์คือ1ทนายจะได้ทราบข้อเท็จจริงมากขึ้นเข้าใจในงานมากขึ้นว่าของมันหายไปไปลัก ไปขโมยไปเนี่ยมันหายอย่างไรเป็นอย่างไรบ้างนะคะมีพยานหลักฐานอะไรที่มาสนับสนุนคำกล่าวอ้างของผู้เสียหายบ้างหรือเราเป็นผู้ต้องหาเนี่ยมันจะมีคำกล่าวอ้างหรือพยานหลักฐานอะไรบ้างที่จะหักล้างได้นะคะอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของทนายความในการลงพื้นที่นะคะก็ฝากไว้ตรงนี้แหละนะหลังจากนั้นก็ เมื่อถ้าดูแล้วเนี่ยถ้าทนายทราบข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยมันก็สามารถช่วยเหลือลูกความหรือช่วยเหลือผู้ต้องหาเนี่ยได้ยิ่งดีมากขึ้นเลยนะคะมีคำถามถามได้นะคะ ถามได้ค่ะ ทักทายกันสักนิดนึงนะคะ มาแล้วค่ะ ชอบครับมีความรู้ขอบคุณนะคะสวัสดีนะคะทุกคนเลยไม่ได้เอ่ยชื่อไม่เป็นไรสวัสดีครับทนายกุ้งสวยตลอดขอบคุณค่ะคุณบาสขอบคุณนะคะที่ชมกันมานะคะคุณเกติชาอยากให้คณะรัฐบาลลองกินข้าววันละ1มื้อแค่มาม่ากับต้มไข่ออกไปไหนไม่ได้เดือนครับไม่ได้เงินเดือน2ไม่ขออะไรอะไรอ่ะไม่ได้เงิน2เดือนไม่ได้ขออะไรมากนะคะอ๋ออันนี้ก็คือ นั่นเขาเรียกว่าแบบบ่นมาอ่ะเข้าใจได้นะคะอันนี้ก็คือสวัสดีครับสวัสดีค่ะทนายกุ้งหน้าม้าค่ะประจำจากญี่ปุ่นโอ้ขอบคุณนะคะอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกค่ะแต่ขอบคุณนะคะอยากให้คณะรัฐบาลลองมากินข้าวอ่อนนี้น่าจะอ่านไปแล้วนะคะ สวัสดีนะคะทุกท่านพัทยาฝนตกน้ำท่วมแน่ๆวันนี้โอ้โหนะเมื่อวานกรุงเทพฝนตกแต่ดิฉันไม่ได้อยู่กรุงเทพเมื่อวานอยู่ต่างจังหวัดก็เลยไม่รู้ว่ากรุงเทพฝนตกแต่วันนี้กรุงเทพยังไม่ตกนะครึ้มๆเองนะแต่ว่าพัทยาใกล้ตกแล้วใช่ไหมคะสู้ๆนะคะ วันนี้เต้นแล้วยังครับวิจิตรแหมรอมีคนรอดูเต้นด้วยยังไม่เต้นเลยค่ะวันนี้เดี๋ยวจะเต้นให้ดูแล้วกันนะตามด้วยนะ เข็มจิลาจ้าสวัสดีนะคะชอบจ้าคนอ่านขอบคุณนะคะสวัสดีนะคะคุณจักรชัย เดี๋ยวก่อนนะสวัสดีนะ สุจิตราสวัสดีนะจ๊ะชมจากนอร์เวย์สวัสดีครับขอเป็น FC นะครับขอบคุณค่ะคุณสุเทพสมยศสวัสดีครับทนายงามแต่ขอบคุณนะคะที่ชมมาฝนกำลังตกครับที่ไหนคะฝนตกเนี่ยคุณมิสาสวัสดีค่ะประสานข้อแล้วที่3พฤษภาขายได้ใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยก็คือวันที่3นี้ก็คืออันนี้ให้นิดนึงแล้วกันก็คือว่าตอนนี้เนี่ย คำสั่งนะก็คือมีประกาศออกมาแล้วแหละนะคะว่าสบคประกาศผ่อนปลน6กิจกรรมนะคะคือมีผล3พฤษภานี้คือ1ตลาด2ร้านจำหน่ายอาหาร3ร้านค้าปลีกส่งแล้วก็กีฬาสันทนาการร้านตัดผมเสริมสวยใครที่รอมานานอั้นมานานแล้วผมยาวผมงอกเนี่ยบอกเลยว่าเนี่ยผมยาวผมงอกเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ยาวภายใน1นาทีนะคะก็รออยู่นะว่าเมื่อไหร่ร้านจะเปิดสักทีเปิดแล้วนะแล้วก็ร้านตัดขนสัตว์อะไรอ๋อร้านตัดขนสัตว์รับเลี้ยงฝากสัตว์โอ้โหนี่ก็หลายคนก็มีเฮแต่ถามว่ามีผลอะไรกับเราบ้างไหมก็มีผลสำหรับพ่อค้าแม่ค้าแต่สำหรับดิฉันคงไม่ได้มีผลเนื่องจากว่าหนึ่งเหล้าก็ไม่ได้ทาน ตลาดคงไม่มีเงินไปซื้อตอนนี้คงไม่มีเงินไปซื้อละ แต่มีอาจจะมีได้นะผมงอกอาจจะต้องทำหน่อยเนาะก็ดีเหมือนกันเนาะเปิดนะ มาดูนิดนึงคอมเมนต์ต่อวันนี้คงมาไม่นานหรอกเนื่องจากว่ามีสมาชิกมารออยู่นะคะไกลไหมอันนี้จะได้ยินแล้วแหละ ตอนเที่ยงสดมีทักทายสวัสดีทนายกุ้งคนสวยขอบคุณนะคะสวัสดีตอนเที่ยงสวัสดีทนายสาวสวยขอบคุณนะคะเสียงดังฟังชัดขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะทนายกุ้งส่วนใหญ่ทักทายมาเนาะเดี๋ยวมาฟังต่อครับเดี๋ยวไปโพสต์ด่ารัฐบาลแป๊บนึง <laughs> มีแบบนี้ด้วยเหรอโพสต์ด่าแป๊บนึงนะเนี่ยสงสัยจ้องด่าคิดว่าดิฉันที่พูดการเมืองใช่ไหมรอด่าอยู่เนี่ยไม่ได้พูดวันนี้ไม่ได้พูดคุณประกาศสิทธิ์แชร์แล้วครับขอบคุณนะคะ เสียงแชทอะไรเนี่ยเสียง แซดเสียงแซดหรืออะไรอ่านไม่แน่ใจอ่ะนะเสียงชัดอ๋อเสียงชัดแล้วนะคะทนายคนสวยได้ให้มาทุกวันครับขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ FC จากลำปางขอบคุณนะคะไม่ได้ยินเลยค่ะอ๋อนี่ก็น่าจะนานแล้วนะ คุณสุนทรสวัสดีครับสวัสดีนะคะฟ้าสังส่วนใหญ่ทักทายมาขอบคุณนะคะถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อมาไม่ว่ากันนะน่านท้องฟ้าครึ้มนี่ก็ฝนตกแล้วจ้าเสียงดังฟังชัดโอเคส่วนใหญ่ทักทายกันมานะคะวันนี้เรามาไม่เยอะเรามาสัก15 นาทีเราก็จะไปกันแล้ววันนี้นะเนื่องจากว่าเป็นเวลาพักเที่ยงนะอาจจะสมาธิไม่ค่อยมีเสียงดังมากวันนี้มีคนมาปรึกษาเยอะเสียงดังให้แซดเลยสมาธิอาจจะไม่มีแล้วก็วันนี้มีสมาชิกมารอปรึกษาคดีอยู่ด้วยนะคะก็เลยอาจจะมาพบกันแค่สัก15นาทีก่อนแล้วถ้ามีโอกาสเดี๋ยวค่อยมากันใหม่นะคะวันนี้ก็มาเล่าเรื่องประสบการณ์สั้นๆว่า ทำไมทนายถึงต้องมีหน้าที่ไปลงพื้นที่ดูที่เกิดเหตุเพื่ออะไรเพื่อไปหาพยานหลักฐานเพื่อไปสอบพยานเพื่อหาข้อมูลเป็นประโยชน์กับลูกความเป็นประโยชน์กับตัวความแล้วก็สำหรับผู้ต้องหาด้วยนะคะเราจะได้ช่วยเหลือแล้วก็ทำงานให้เต็มที่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราฟังอย่างเดียวเนี่ยเราก็นึกภาพไม่ออกมันจินตนาการเนี่ยมันเหมือนกับว่าเหมือนฝันจินตนาการนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือ มันอาจจะเราให้ความช่วยเหลือเขาไม่เต็มที่แต่ถ้าเกิดเราลงพื้นที่ปุ๊บเนี่ยมันทำให้เรามองเห็นภาพเลยนะว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรใช่อะไรไม่ใช่เราก็สามารถที่ช่วยเหลือตัวความได้มากขึ้นนะคะนี่ก็เป็นลักษณะข้อดีในการลงพื้นที่ต่างๆนะคะถ้ามีเวลาก็จะมาเล่าแบบนี้แหละจริงๆไปบ่อยมากการลงพื้นที่เนี่ยแล้วแต่เคสไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาเล่าแต่ละวันไปแล้วกัน น้องหลิวสวัสดีจ้าคุณสมชัย จักรินสวัสดีครับทนายกุ้งคนสวยสวัสดีนะคะเข้ามาดูแล้วคุณดูคนสวยของเพจจ้าขอบคุณนะคะ สวัสดีครับพี่รัชนีแหม อันนี้เนี่ยจะบอกว่าเราหน้าเหมือนคุณรัชนีใช่ไหม <laughs> นะขอบคุณค่ะมีเล่นมุกด้วยตกลงห้ามขายเหล้าต่อไหมครับ ก็เขาจะเปิดร้านค้าวันที่3นี้ไหมเขายังไงเรื่องเหล้านี้ไม่แน่ใจนะ
น่าจะ
สวัสดีจ้าอาจารย์คนสวยขอบคุณนะคะทักทายกันมา ได้เวลาแล้วยังคะทีมงานส่วนใหญ่ทักทายกันมา
15 นาทีแล้วค่ะ
15 นาทีแล้วเขาบอกว่าให้ไปได้แล้ววันนี้เนี่ยเพราะว่ามีสมาชิกมาขึ้น
มารอมารอ
มารอ
มารอ
เปล่ามาคอมเมนต์เขาบอกว่าจะบอกอาจารย์ให้ขึ้นเงินเดือนทนายกุ้งก็เลยแบบเลยขึ้นเลย <laughs> ดีใจตกใจอ่ะมีสมาชิกจะบอกให้ขึ้นเงินเดือนนี่ดีใจค่ะ FC สระบุรีสวัสดีค่ะ FC มหาชัยขอบคุณนะคะเดี๋ยวมหาชัยก็อีกวันสองวันก็จะไปอีกแหละนะคะไปบ่อยมากมหาชัยเนี่ยเพราะมีคดีที่นู่นนะมีงานที่นู่นนะคะสวยรวยเก่งขอบคุณนะคะ พยาน สื่อพยานโดนใช้ไต่สวนได้เปล่าคืออะไรเนาะนี่
คือพยานโดยหรือเปล่า
โดน โดยการไต่สวนใช่ไหม ถ้าสมมติ คือความหมายว่าไต่สวนหรือเปล่านะยังไงเนี่ยนะถ้าอ่านปัญหาไม่เคลียร์ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกันนะ
โทรมาโทร
พูดเก่งจังเลยนะรักขอบคุณนะคะชมกันทุกวันเลยโอ้ยได้หมดเวลาแล้ว
ต้องยิ้มถ่วง รอ
ขอบคุณนะคะได้เวลาไปดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่เพราะตอนนี้มีสมาชิกรอเราอยู่วันนี้เรามาเจอกันแบบกลัวลืมหน้ากันไงนะคะก็ถ้าชอบกันรักกันนะมากันทุกวันเลยมาชมกันนะ มากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้ฝากไปด้วยนะกับทนายกุ้งขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามกันนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ